มีข่าวอุบัติเหตุรถชนค่ะ ฉันอยู่โรงพยาบาลเหรอเนี่ย จำอะไรไม่ได้เลย ปวดหัวชะมัด งั้นขอนอนต่อก่อนแล้วกัน ในที่สุดก็ได้ออกจากโรงพยาบาลสักที แต่ว่าง่วงมากเลย เอ๊ะอะไรอะ อืม ข้ามวังยนต์ข้าม วัง ยนต์ข้าม เกิดอะไรขึ้นน่ะ ข้ามวังยนต์อย่าอย่าเข้ามานะอย่า พี่ฆ่าหนูทำไม พี่ฆ่าหนูทำไม เสียงอะไรอ่ะ อืม อือหือ พี่ ข้ามวังยนต์ หายไปแล้ว ข้ามวังยนต์นี่คืออะไรอ่ะ แต่ทำไมต้องปรากฏตัวให้ฉันเห็นด้วยเนี่ย แล้วเธอก็ปรากฏตัวทุกๆที่ที่ฉันอยู่ กลัวฉันไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เรียบร้อยลอยหายไปไหนเนี่ย เออ ฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นต้องตามฉัน อ๋อที่จริงเขาก็โดนอุบัติเหตุเหมือนกับฉันนี่เอง ฉันเข้าใจแล้วว่าข้ามวังยนต์คืออะไรข้ามถนนระวัง รถยนต์ ที่จริงเธอคงมาเตือนฉันแล้วก็อยากให้ฉัน ไปอยู่ด้วยนี่เอง ได้เพื่อนแล้วสิข้ามถนนก็ระวังรถยนต์กันด้วยนะจ๊ะ